สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ จัสมิน Channel วันนี้นะคะมีข่าวดีสำหรับสายฟรีมาบอกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ปืน EVO สายฟรีเข้ามาแล้วเนาะ จะมาในรูปแบบของกิจกรรมไหนทำยังไงถึงจะได้ทำยังไงถึงจะอัพเลเวลปืนได้ต้องเข้าไปดูคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วอยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะได้มาครอบครองตามไปดูเลยจ้า กิจกรรมของแจกฟรีที่จะพูดถึงนะคะ คือกิจกรรมในหน้านี้เลยค่ะทุกคน Road to Booyah นั่นเองเนาะเป็นหนึ่งในกิจกรรม Booyah Day นะคะของทาง Free Fire ที่เขาเอาของฟรีมาแจกเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเพื่อนๆมาตรงหน้านี้ภารกิจ Booyah เพียงแค่ล็อกอินเนาะก็จะได้1โทเค็นเล่น 30 นาทีได้อีก1โทเค็นเล่นครบ 60 นาทีได้อีก1โทเค็นนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดรับใช่ปะนี่กดรับเลยจริงๆอ่ะเล่นแค่วันเดียวครบ1ชั่วโมงนะทุกคนก็ได้ปืน UMP ไปใช้ฟรีๆแล้วแหละพอเรากดรับแล้วนะคะทุกคนก็จะเห็นแถบกิจกรรมด้านนี้เนาะเราสามารถเอาเหรียญเนี่ยมาแลกกล่องสุ่มปืนได้แต่ว่าเพื่อนๆคะเพื่อนๆมาแลกอันนี้ก่อน UMP อันนี้มันเอาไปเลื่อนขั้นได้เนาะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาโทเค็นนะคะไปแลกรับนะโทเค็นนะคะเอาไว้อัพนั่นเองเดี๋ยวจัดแลก
Okay.
UMP ก่อนเลยจริงๆปืนอันนี้มันเคยมาแล้วรอบนึงเมื่อปีที่แล้วมาแจกฟรีนั่นแหละแต่จัดไม่มีนะคะจัดเล่นกิจกรรมไม่ถึงอาจจะสวมใส่ไปก่อนนะเสร็จแล้วทีนี้เรามาดูกันว่ามันต้องใช้กี่โทเค็นนะคะในการอัพมาที่อัปเกรดปืนเลยครับนี่มันคือปืนกระบอกนี้นั่นเองนะคะตอนเลเวล1นะคะมันจะมีค่าสถานะก็คือบวก damage 1นะคะลดความเร็ว reload แล้วก็เพิ่มความแม่นยำ1นั่นเองถ้าเกิดเราอัพเป็นเลเวล2เนี่ยใช้30โทเค็นนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะย้ายกล้องให้อันนี้นะทุกคนถ้าเกิดอัพเป็นเลเวล2นะคะใช้ทั้งหมด30โทเค็นจะเลื่อนขั้นเลย อัพเป็นเลเวล2มันแค่โมเดลมันเปลี่ยนใหม่เฉยๆนะ แล้วก็อัปเดตค่าสถานะปืนด้วยนะคะ อันนี้เลเวล3ใช้60โทเค็นค่ะก็จะได้โมเดลใหม่ ก็คือลายปืนมันเปลี่ยนไปนั่นเองแล้วก็อัพเลเวล4นะคะใช้120โทเค็นนั่นเองครับทุกคนก็จะอัปเดตทั้งค่าสถานะปืนแล้วก็โมเดลของปืนนะคะนี่แล้วก็จะมีการแสดงภาพของอาวุธเวลาสังหารด้วยก็คือแถบชื่อสังหารนั่นเองรวมแล้วทั้งหมดนะคะในกิจกรรมนี้เนี่ยจะใช้ทั้งหมด210โทเค็นนั่นเองนะคะถ้าเกิด210โทเค็นเนี่ยเราก็สามารถมาแลกได้เลยนะฟรีๆตรงนี้ทุกคนเห็นไหม1โทเค็นสามารถแลกได้10อันแล้วก็จะใช้เวลาทำกิจกรรมเพียงแค่7วันเท่านั้นนะคะเราก็จะสามารถอัพปืนจนเลเวล4ได้แล้วซึ่งกิจกรรมเนี้ยก็ตั้งแต่วันที่8ไปจนถึง14เลยก็ครบกิจกรรมทุกวันเลยแล้ว skin ปืน UMP นี้นะคะสามารถถือในล็อบบี้ได้ด้วยทุกคนดูสิ นี่เดี๋ยวเราลองเอา skin ปืน UMP นี้นะคะไปเล่นดูแล้วกันเนาะแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะของกิจกรรม Booyah เนาะที่จะมาในอนาคตนั่นก็คือ skin ice wall นะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะมันจะแบบไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่นะคะจะว่ามันดูสบายตาดีนะแต่ว่ามันสีเหลืองนะคะเวลาตั้งนี่ก็น่าจะเห็นเด่นชัดอยู่นะก็ต้องรอติดตามชมนะคะว่า ice wall อันนี้เนี่ยจะเข้ามาในกิจกรรมรูปแบบไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปกดในแรงดูนะคะ มาดูว่า UMP ของเราเนี่ยจะดีขนาดไหนเดี๋ยวนี้เล่นแบบ UMP คู่ไปเลยแล้วกัน จะได้แบบไม่หยิบปืนอื่นมาใช้นะเดี๋ยวเผลอใช้ปืนอื่นตลอดเลยเราโซโล่ตอนเที่ยงคืน ว่าไงหนุ่ม ว่าไงพวกเองอะปาดคอชมไปทีทุกคนปาดคอปาดคออะฮือก <laughs> ไม่รู้ว่าเราหรือเขาเอ้ากดหัวเราะพร้อมกันด้วย <laughs> เฮ้ยเอ็งเห็น UMP ในมือพี่เปล่า เห็น UMP ในมือควายบอ UMP ใหม่น่ะแถมฟรีด้วย ประเด็นคือ3คนนั้นเขากดหัวเราะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
3คนนั้นเขากดหัวเราะพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนี่มันเล่นโหมดโซโล่นะเพื่อน ไปลงเรื่อยละกันทุกคน แบบเล่น safe ค่อยๆเดิน ชื่นชมความสวยของ UMP ของเราไปเรื่อยๆแล้วจะลงตรงนี้เลย ไม่ลงด้วยคนเดียว เอานกมาปะเฮ้ยหลายคนอยู่นะส่วน ตอนนี้เล็งก่อนว่าเราจะเอาปืนตรงไหนดี เล็งหาปืนก่อน ในโกดังน่าจะมี เอ้ย ตรงนี้แหละมี แต่เป็นลูกซอง ไม่เป็นไรหยิบไปก่อนทุกคน เดี๋ยวตาย ยิงไม่ทันนะมันไกลอ่ะ โหกระสุนเยอะเกินไป ทิ้งบ้างทิ้ง ค่อยๆเล่นนะทุกคน คนเยอะมากโซโล่ตายแล้วตายเลยด้วย ชุบไม่ได้ ใครจะมาชุบให้เรากัน เฮ้ย มันขับรถมาวะ เอ้ย ไอหนุ่มคนนี้เลยนี่หว่า เรียบร้อย เข้าหัว เอ้ย คนเหมือนจะมีคน เอาไงทุกคน เจ๊เก็บของแล้วกัน ว้าย จริงด้วยว่าแล้ว เรียบร้อย แตกไปอีกหนึ่งUMP อยู่ไหนครับ จะรีวิวครับ จะรีวิว UMP ใหม่ครับ ไม่ใช่ปืน Max 7 นะครับ แต่ตอนนี้ผมน่าต้องใช้ Max 7 ประทังชีวิตไปก่อนนะครับ เฮ้ย เราจะใช้2กระบอก อย่าว่าแต่2กระบอกเลยกระบอกเดียวยังหาไม่เจอเลยนี่ อะไรครับเนี่ย แบบใหญ่หายากเนาะ เวลาเราอยากเล่นปืนอะไรมันไม่ค่อยได้เล่น ค่อยๆขับรถหาค่ะ เราได้ปืนที่เราอยากได้ก่อนแล้วเราค่อยออกไปยิงนะ จะกลัวมากเลยว่าแบบมาเล่นๆอยู่ยังไม่ทันได้ปืนก็ตายแล้วนะเสียเที่ยวเลยนะอุตส่าห์ซื้อตั๋วเครื่องบินขึ้นมา ทุกคนว่าเราจะได้ใช้ UMP ป่ะเนี่ย อุ้ยไม่ทันไรคนเหลือ 21 แล้วนะ อาจจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ มีเราอยู่ในแมปนะ ก็แบ่งกันตายกันไปแล้วคนอื่นตายแทนเราไปแล้ว เรายังไม่ตาย UMP ของพี่อยู่ไหน อุ๊ยเหรียญ เก็บไว้ทุกคนเอาไว้ไปแบบแลกโดนไปหาทางนู้นดีกว่าค่ะทางที่ตั้งแคมป์ อาจจะเจอปืนง่ายกว่า ตามโกดงโกดังแถวนั้นนะไม่น่ามีคนไปฟาร์มถ้าฟาร์มก็น่าจะตายด้องไปแล้ว แต่ว่ามันบินถึงอยู่นะถ้าพูดถึง เช็คหน่อยสิ เฮ้ยเจอสักที โอ้โห UMP ที่เราตามหามานานเนิ่นนานสุดท้ายเราก็ได้เจอกันแล้วค่ะมีคนวะ เฮ้ย เขาทำอะไรของเขาวะน่ะ เอ้ยเขามีของนะแต่ทำไมเขาไม่สู้เราอะ ไปแล้วนะคะหนึ่งหัวนะคะสำหรับ UMP ของเราเดี๋ยวเราจะขับรถไปที่ตั้งแคมป์นะคะเพราะว่าที่ตรงนั้นนะคะมันมีตู้อยู่ค่ะ ที่ไหนมีตู้เราอยู่ที่นั่นนะคะว่าเราจะแลกของมีคนหรือเปล่าแต่มีคนตายไม่รู้มีคนหรือเปล่า เชิบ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  แลกโดนแลกนี่ แล้วก็เปิดโดนหาเลยทุกคนแถวเนี้ยมีเปล่า เช็คเช็ค ไม่มีตรงเราโล่ง เยี่ยมโดนมาตรงนี้อุ๊ยอุ๊ยสไนจะยิงฉันอุ๊ยเขายิงกันตรงนี้ทุกคนเราไม่ยุ่งค่ะเราไม่ยุ่งเราไปดีกว่าค่ะ เราไปดีกว่า ชวบ เรียบร้อย <laughs> เขาหลบหลังต้นไม้อะแต่เรายังปาดชนเขาไม่ได้อยู่นะ ดีกว่า ดีกว่า นี่หลุมนี้แหละ หลุมหลบภัยมหาเทพมีเทียบเกาะด้วยสุดยอด อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยเขาจะขับมาตรงนี้เปล่า ไม่สู้นะกับรถนะ เอ้าไอ้นี่นี่ อุ๊ย โดนแค่นัดเดียวจิบจิบเพื่อน แค่เนี้ยจิบจิบ แต่เราแบบว่าต้องปิดมุมฝั่งนู้นว่ะทุกคน เรามีหินให้หลบเอ้ยหนึ่งหนึ่งอีกหนึ่งอยู่ไหนวะเรามีโดนปะใช่เรามีโดน โดนมหาภัยไปเลยจ้า เช็คดิเช็คดิวงแค่นี้เห็นหมดอะใครอยู่ไหนตรงนั้นหนึ่งตัว ตรงไหนอีกตัวหนึ่งอะริมน้ำเหรอ อ๋อตรงนั้นอีกหนึ่งตัวโอ้โหเราไม่ไปไม่ได้ทุกคน เราต้องให้ตัวนั้นวิ่งแล้วเราถึงจะวิ่งได้ค่ะ ถ้าเราไปข้างนู้นน่ะเราจะตายเพราะว่ามันจะเห็นเราชัดมากตอนนี้มันน่าจะรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้ อ่ะยิงโดนไปละหนึ่ง12 นาทีสุดท้ายไปละ ไอ้นั่นมันเล่น snipe ปะวะ มันเล่น snipe หรือเปล่าไม่รู้นะคะเราเข้าจุดก่อน ต้นไม้ทุกคนต้นไม้เรามีต้นไม้ นี่ ว้ายนี่ ไปอีกตัวนึง อย่างน้อยๆเราก็รอดแล้ววะไอ้นั่นมันไม่น่ารอดหรอก ช่วยกันลุมยิงไอ้นั่นดีกว่า โอ้ยไอ้วอลเราหมดแล้วอะ เฮ้ยบักสนายเองบัดทำงานเลยเหรอแต่ว่าจะน่าจะสภาพเดี้ยงค่ะทุกคนไม่เหลืออะไรแล้วโอ้สรุปตายโดนคายิงตายเอ้าเดี๋ยว ใครก็ได้ช่วยบอกจะทีเกิดอะไรขึ้น เอ้า คืออาการเมื่อกี้เหมือนเรากำลังจะแพ้แล้วเว้ยคือไอวอลก็ไม่มีของอะไรก็ไม่มีแล้วอะคือแบบชาร์จก็ไม่ได้คือเหมือนรอความตายอะแต่เขายิงกันแล้วก็ตายเฉยเลยอ๋อเขาน่าจะโดนวงกัดตายแล้วมั้งดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย